โอเคท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมมีโอกาสที่จะไป test clan พี่อ้วนนะครับหรือว่า clan พี เอส นะครับคือคนเนี้ยคือเขาชื่อก็อตซิลนะครับเขาอยู่ clan พี่ปื้ม RUOK นะครับอยู่ clan พี เอส วันนี้ผมจะแกล้งไป test clan เขานะครับแบบปลอมตัวเป็นน้องชายโอนาโมไป test clan อะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปคุยกับพี่เขาดูนะครับผมพี่ครับ
ครับว่าไง
ไอ้ ก๊อตก๊อตก๊อตไอ้
อืม
มีน้องพี่คนนึงเขาอยากจะ test clan พี เอส อ่ะ
ไหวเหรอครับน้องคุณไหวเหรอ
ใช่
คุณยังไม่ค่อยไหวเลยนะน้องคุณจะไหวเหรอ
เขา เขาเป็น เอฟ ซี พี อาร์ ยู โอ เค อ่ะ
อ๋อ
เขาเขาทำทุกอย่างเหมือนพี่ RUOK เลยทั้งตั้งชื่อทั้งแต่งตัว
ใช่เหรอไหนมาเอามาลองเชิงดิเอามาลองเชิงดิเด็กคนนั้นน่ะ
ที่ ต้อง test กี่หัวครับพี่
ขอสักเอาชนะผมเลยไหม
เออถ้าจะเข้า พี เอส ผมว่ามันก็ชนะมันก็น่าจะได้อยู่น้องน้องน้องกูก็ตึงมืออยู่น้องพี่ตึงมืออยู่นะ
เออก็ ใช่พี่ เออ ทรงนี้ทรงนี้เดี๋ยวยิงกันปุ๊บหายหัวอีก
แต่เขาเขาเคยเขาเคยเขาเคยชนะกูมาเลยนะเพื่อนเจ็ดศูนย์อ่ะ
อันนี้คุณกาครับ
เฮ้ยเพื่อนก็พูดไป
อันนี้เพื่อนกากไง เอาก็มาก็อยากลองเนี่ยอยากเจอเนี่ย
กูได้ข่าวมัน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 ไปโดนเน็ตเล่นกับไอ้ชาร์ปมันก็ชนะ
โอ้ยเช้ามันกากโอ้ ไอ้นั่นน่ะเอาไปกองไว้ก่อนอ่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวกูบอกมันสร้างห้องเลยนะ
ได้สร้างมาน้อง นี่น้องพี่หรอ
ใช่ถูกต้องนี่แหละคนนี้แหละที่เข้าไปอ่ะ
เข้าพี เอส งับโอ้ชื่อยังเด็กน้อยอ่ะอุ้ยเย็ดมีเสื้อแดงแดงด้วยหรอ
ใช่มัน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 สายเติมเลยคนนี้มันสายเติมเลย
เย็ด อุ้ยใส่เติมด้วยหรออุ้ยอย่างนี้มีแววนะนี่แต่อย่างนี้มีแววนะนี่
ใช่ ใช่ว่ามันว่ามันโหดอยู่เพื่อน
ไม่หรอ ไม่น่าไหวเนอะทรงนี้มาดิอยากเจอกดเลยนะงั้นน่ะน้องคุณพร้อมยังเนี่ย
อืม กดเลยกดเลย ปุ๊บเราถามมันแป๊บ พร้อพร้อมยัง
ไม่รู้แหละไม่พร้อมก็ต้องพร้อมมามา
เออกดเลยกดเลยหมอพร้อมละ
ไม่ไหวเลยน้องจะไหวหรือเปล่าวะ
ไปตรงนั้น
มา ผมจัดให้เลยแหละ ไม่ต่ำกว่าเจ็ด <laughs> หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยเพื่อนมึงโหดไปเปล่า
เฮ้ย ก็รู้ก็รู้มือกันอยู่แล้ว มา เข้าพี
โอ
เอส งับ
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ย
จะได้เข้าเหรอเนาะ
จะจะต่อให้เขาก่อนนะครับเดี๋ยวรอดูปฏิกิริยาก่อนนะครับผมจะลองจะต่อให้สักวินสองวินนะครับ ผมจะลองต่อให้ก่อนนะครับ เดินเอออะไรอย่างเงี้ย
ขอดูเชิงหน่อยดิน้องขอดูเชิงหน่อยขอรูปเข้าหน่อย
โป้ง โป้ง
โอ้ สเต็ปตั้งไอ้วอยังไม่ได้เลยอะครับ
เฮ้ย
โอ้ นี่เหรอครับสเต็ปโอ้อยากเข้า พี เอส โอ้
ไอ้
เอาไว้ก่อนเลยอย่างเงี้ย
โอ้เพื่อนพูดแรงไปเพื่อน
ขออนุญาตยิงแบบดับฝันนะ
เฮ้ยมึงเล่นอะไรของมึงเอ็กเล่นดีๆดี
ไม่ก็
มันล้อมันอยู่เนี่ยเพื่อนเอ็ก
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูจะยิงให้เงียบปากเลยไอ้น้องอ่ะไอ้น้องคนนั้นอ่ะเห็นบอกปากดีด้วยนี่
เออ ไม่ถ้าอยากอย่างเงี้ยมึงจะเข้าแคนไงเอ็กเล่นดีๆหน่อยดี
นะ <laughs> ขอโทษด้วยนะเอ็กน้องพี่คมดิโทษที มาดิ โอ้ตั้งไงบอยยังไม่คล่องเลยถ้าเรื่องบ้องมา test โอ้ เอาไปกองไว้ก่อนนะครับอย่างเงี้ย
อันนี้นี่พี่เป็นตัว test พี เอส ป่ะเนี่ยพี่พี่ก๊อต
ก็แน่นอนแน่นอนแน่นอน คือในแคนนี้คือเขาเรื่องเรือเลงใต้อ่ะ มาดิ ขวาซ้ายมาแดง
แดง โอ้น้องกูยิงแรงมากเลยอ่ะ มา
โอ้ไอ้บอยยังไม่ค่อยตั้งเลยน้องเขาเนี่ย
พี่พี่อายูเคจะรับน้องกูไม่ได้เล่นอย่างนี้เพื่อน
มาดิ
อุ้ย
เอาไปกองไว้ก่อนนะยูเคบอกไปกองไว้ก่อนนะอย่างเงี้ย มาดิ สเต็ปมันไม่ค่อยได้หรอเพื่อนสเต็ปมันอ่ะ
ใช่เหรอมันเป็นยังไงอ่ะ
กระโดดหยงหยงเป็นจิงโจ้เลย เฮ้ย เฮียอุ้ย ทำไมมันคมมาเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่ได้มันนี่ไม่ได้ดูจอมามันนั่งเล่นอยู่
เฮีย อุ้ย
สวยเอ็กสวย หนึ่งหนึ่งหนึ่งเหรอเพื่อน
เพื่อน หลังไม้มันฟุกหรือเปล่าเดี๋ยวสเต็ปไม่ได้จริงๆนะสเต็ปไม่ได้
เฮ้ย มันมันยิ้มใหญ่เลยการมันยิ้มใหญ่มันโดดเต้นเลย
ได้ ได้
อันโดดเต้นหย่งหย่งเลยมันบอกว่า
ไอเด็กนี่มันล้อหลอกไงได้
มันบอกว่าอะไรนะอะไรนะก๊อตไม่เท่าไรหรอกเล่นอย่างเงี้ยน่าจะแพ้เอา
โอ้โห
น่าจะได้เข้าแคนชิวๆมันบอกเงี้ย
ได้ ได้ปากอย่างนี้ได้ดิมาดิ ผมอ่อนให้แค่วินเดียวนี่คือเหลืองเลยนะเด็กอ่ะมานี่ดิ
มันอยู่มันมันอยู่ป หกมั้งเพื่อน
โอ้โห
มันมาขอ test clan อ่ะแล้วมันแล้วมันเป็น เอฟ ซี อาร์ ยู เค ไง
เอ็งยังเด็กเกินน้องเอ็งยังเด็กเกินพี่บอกแค่นั้นแหละ
เฮ้ย
โอ้ ยังเดินเป็นบอทอยู่เลยอะน้องไม่ดูตามมาตาเรือละครับน้องก็ตายดิครับน้อง
อะไรนะเอ็กอะไรนะเอ็ก ไม่เมื่อกี้เน็ต ping มันบอกอย่างงี้
โอ้อ้างอ้างครับอ้างครับอ้างครับ โอ้แต่อ้างครับเดินไม่ดูตามมาตาเรือเว้ย อย่างนี้น้องจะเข้าได้เหรอน้อง
โอเคนะ
เข้าใจนะ
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะต่อให้เขาก่อนเลยนะครับอีกอีกสักสองบินให้เขาตายใจหน่อยนะครับ
มาดิจอบ <laughs> เอ้ยน้องไหวไหมเนี่ยน้องยังเดินตรงอยู่เลยอะน้องต้องเอียงตัวหน่อย เล่นอย่างนี้อยากเข้า พี เอส
ก๊อตมันร้องไห้แล้วก๊อต
โอ้สมควรแล้วครับ
น้ำตามันซึมอ่ะ
ผมขออนุญาตยิงขออนุญาตยิงแบบซึมสามวันนะครับ เล่นอย่างเงี้ยจะมา test โอ้โห น้องคิดอะไรอยู่อะครับน้องคิดอะไรอยู่เนี่ย <laughs>
ไม่มันอยากลองไงมันบอกว่าอยากดูว่าแผน พี เอส จริงก็เปล่ามันเห็นกูเข้าไงเพื่อน ไม่เห็นว่าโอนาโมไปอยู่
อ๋อ
พี เอส พี เอส โอนาโมใช่ไหมล่ะ มันก็อยากเข้าไง
ของจริงไหมล่ะ ของจริงไหมล่ะ
เออมันก็มันก็บอกมันก็เราน้ำตาซึมอ่ะเพื่อน
นี่โอ้ยอะไรอ่ะยังกระโดดอ่องอยู่เลยอ่ะเด็กน้อยจ้า
ไอ้ก๊อตมันจะร้องไห้แล้วก๊อต
เอาไปน้องไม่ โอ้โหน้องไม่ต้องร้องน้องน้องน้องกำลังเจอปีศาจพีชอยู่ตอนนี้อ่ะ โอ้
ก๊อตมันบอกว่ามันเอาจริงแล้วนะก๊อต มัน
น้องจะเอาจริงกี่รอบน้องก็โดนเหมือนเดิมอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวพี่จับให้แบบเสิร์ฟๆเลย
โอเคท่านผู้ชมถึงเวลาที่ผมจะต้องเอาจริงแล้วนะครับ
ต่อให้วินหนึ่งนี่คือดีใจใหญ่ตะกี้กระโดดรถเต้น
มา
นี่มา
<laughs> โอเคผมจะเอาจริงเลยนะครับ
ไหนไหนลองดูดิขอจริงจริงหรือเปล่า อยากรู้ว่ะ อยู่ไหนวะ มาดิ มาดิ โอ้ยโอ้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 
มันบอกว่าเชิงมันจะหนาขึ้นเพื่อนไม่ว่ามันหนาปะ
ได้เหรอ อุ้ยไอ้เชี่ยมาตายวอไว้กว่าเดิมวะ
มันเอาจริงแล้วเพื่อนมันเอาจริงแล้ว
เฮ้ย เหี้ย เราจริงเหรอ
มันเอาจริงแล้วไอ้เนี่ยก็ว่ามันเอาจริงแล้วเนาะกูมันเอาจริงแล้วมันมึงอย่ามันเกินอ่ะนั่นไงก๊อต กูนั่งดูมันเล่นอยู่เนี่ย อุ้ย เม็ดเดียวเลย ไอ้เบามือหน่อยเอ็กเอ็กเบามือหน่อยเอ็กเบามือหน่อย
ไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยไม่ใช่แหละ เหี้ยมันเป็นคมจังวะผมว่าไม่ใช่นะ มันยังไม่เห็นตัวผมเลยนะตะกี้อะ
ไอ้ก๊อตอย่าร้องเดี๋ยวตอนที่มึงยิงมันได้มึงหลอกมึงพูดให้มันใหญ่เลยมันอาจจะโกรธหรือเปล่า
มันมันฟุกมันฟุกก็เปล่าไม่จดตะเกียคือมันกระโดดมามันฟุกครับโอ้ไม่ใช่หรอก
มันจะมันอยากไป
ลูกฟุกเฉย
มันอยากไปยืนเคียงบ่าเคียงใหญ่เคียงเคียงไหล่กับ อาร์ ยู โอ เค อ่ะ
โอ้โหน้องฝันไกลเกินมานี่มามานี่มา
มันจะจะ
น้องฝันไกลเกินน้องยังผ่านพี่ไม่ได้เลยเนี่ยตอนนี้สกอร์มันนำมันอยู่อ่ะน้องเห็นปะเนี่ย
เอาเอาเฮ้ยเอ็กสวย เฮ้ย
ยังไม่แอคใส่กูด้วยได้
ถามมาที่เอาก๊อตว่าไงอ่ะ
อ่า ไม่ครับสกอร์นำอยู่ทำไมหรอเฮ้ย
เอ้ยอย่างนี้มีน้องน้องกูมีโอกาสไหมเนี่ยมีแววไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับ
อ๋อมันน่าจะมีแววอยู่เนาะ
สกอร์นำอยู่ทำไมสกอร์ยังไม่ห่าง สกอร์นำอยู่ครับ
หนึ่งแต้มเนี่ยนะเพื่อน
ใช่ครับก็นำอยู่ <laughs> ก็ดีว่าครับ
ต้องต้องถ้าถ้าถ้าเขาชนะเพื่อน ถ้าน้องถ้า
ชนะก็พอได้ไปคุยกับ ยู ไอ ยู เค ยู ชนะถ้าโหดอ่ะเพราะว่าพี่ก็น่าจะ โนหนึ่งแล้วอ่ะในพีเอสอ่ะ
เรื่องเรื่องอะไรพี่เรื่องการกินเหรอ
มาดิ ไม่ใช่ครับ อุ้ย
เฮ้ย เอ้ยมึงโดนเหรอเอ็ก เฮ้ยก๊อตมึงเบามือหน่อยดิก๊อตอะไรอ่ะ
ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
โอ้ยเอ็กเอ็กเอาจริงได้ยังเอ็กเอ็กเอาจริงได้ยังเนี่ย
โอ้ยไว้กองไว้ก่อนเลย คือเมื่อกี้คือมาดีจัดอ่ะไอ้นี่โดนเม็ดเดียว โอเคไปอ่านมา
มัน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 ใช่
ไหนอะน้อง น้องก็ไหวปะเนี่ยเหมือนเน็ตหลุดหรือเปล่าเนี่ย เอาดิ เชื่อมสเต็ปผิวจังวะ ไปไหนหรอวะ
เหมือนมันรีเกมไปเปิดของมาเพื่อน
ใช่หรอ
อุ้ย
อุ้ย
โดนได้ไงวะ จบกูนั่งกูกูนั่งดูมันเล่นอ่ะเพื่อนมันโดนได้ไงอ่ะ
เชี่ย อุ้ยไม่ใช่แล้วอ่ะ มันโดนได้ยังไงอ่ะเมื่อกี้อ่ะ อุ้ย
เพื่อนเป็นไรเพื่อนอย่าร้องเดี๋ยวเพื่อนมัน
ไม่ใช่เด็กปหกจริงเหรอวะเพื่อน
ใจมันอยู่ป หก เพื่อนเป็นนักตะกร้อไอเนี่ย
โอ้โห
แต่ งานงานงานว่างเป็นอดิเรกแบบเวลาว่างมันก็ชอบดูพี่ RUOK เล่นน่ะ
โอ้โหมัน เอฟ ซี ตัวจริงเลยเหรอวะมันโหดจังวะเนี่ย
ใช่ มันรู้ว่าพี่ RUOK นั่งตั้งให้วันแรกวันไหนอ่ะ คลิปไหนอ่ะมันรู้ขนาดนั้นอ่ะ
โว้ย โว้ย
มันเป็น เอฟ ซี ขนาดนั้นเลย
เองต้องผ่านพี่ไปได้ก่อนนะถึงเองจะได้แบบ คุยกับ RUOK อ่ะมานี่ดิไอ้น้อง มาดิ มาซ้ายมาแดงเฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันเล่นแปลกๆวะทำไมมันเล่นโหดกว่าเดิมวะ
น้องเราหรือเปล่าเพื่อนมันเป็นน้องเราไงน้องโอนาโมพันดีแบบ มันอาจจะได้พี่ชายมันมา
อีแม่งตะโกทอนมาแล้วว่ะ
อุ้ยเพื่อนเอาสกอร์ห้าแล้วเหรอ เอาเพื่อน
โดนอ่ะเพื่อนนี่อ่ะตายหน้าอีกก็แพ้นี่
มันก็มันเล่นแปลกๆนะมันนั่งยิ้มอ่ะเดี๋ยวมันนั่งยิ้มเดี๋ยวยิ้มเล็กยิ้มใหญ่เลย
แพ้หรอก ได้ยิ้มเยอะๆแน่ได้พี่เอาไม่ไหวแล้วนะ พี่ขอโทษนะน้องที่พี่ต้องทำให้เองแบบเสียเสียดายไปตลอดชีวิตแต่มานี่ มานี่ดิ บอกเลยว่าเม็ดเดียวอ่ะขึ้นปุ๊บเม็ดเดียวอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออเออเออ ปาซ้ายมาแดง ปาซ้ายมาแดง
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอ็กมันเอาเหรอใครนำเพื่อน
โดนเอาเพื่อนเราโดนเอาเพื่อน
เอาเชี่ยน้องกูมันยิ้มมันโดดเต้นเลย
ได้
โอ้ย มันคมจังวะ
ได้มัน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 กวนนะนี่มันชอบกวนนะนี่ไอเนี่ยกวนส้นนะเนี่ยมา ได้
แต่มันโดนได้ไงวะเมื่อกี้กูดูรีเพย์ย้อนหลังเมื่อกี้
มันฟุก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 ครับมันฟุกครับ เฮ้ยมันนอนทำไมอ่ะเฮ้ยมันนอนทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ย อ่ะเอาดูมันเล่นดิโอ้โหอะไรอ่ะ เฮ้ยทำทำไมอ่ะไม่เอาหรอกอย่างนี้ไม่เข้าหรอกครับไม่เอาหรอกไม่เข้าหรอกไปแล้ว
เฮ้ย เอาเอา เอา เอา แล้วแคนพีเอสน้องผมอ่ะ คือไม่ให้น้องผมเข้าอ่ะ คืออะไรครับคนดูคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนเดี๋ยวขอไปตามล่าไอ้ก๊อตมาก่อนนะครับ